Mama Ma Talk
วันนี้ทำอะไรดี คือต้องเป็นคนที่แบบขุดตัวเองขึ้นมาทำงานอะ่ะ
อืม
มันจะไม่มีคำสั่งเราก็คือต้องทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราคิดอะไรได้เราก็ต้องทำเลย ไม่มีวันหยุดคำว่าเสาร์อาทิตย์ พักงานไม่ต้องคิดเรื่องงานเนี่ยไม่มีคืออันเนี้ยคิดงานตลอดเวลา ก็รู้สึกว่าอุ้ยทำไมมันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายฉัน แต่ว่าพอเราเริ่มลดรอบปั๊มน้องเริ่มแบบกินข้าวได้อะไรเงี้ย หาย
อ๋อ
เลยรู้ว่าแบบอ๋อการปั๊มนมอ่ะมันแบบมันก็ดึงสารอาหารหลาย ๆ อย่างไปให้ลูกใช่แต่ถามว่ารู้อย่างนี้แล้วเราจะหยุดปั๊มไหมไม่หยุด
จากร่างกายเราไปให้ลูก
<laughs> ก็ไม่หยุดอยู่ดี เราก็ต้องปั๊มนมให้ลูกอยู่ดี
เพื่อให้ลูกได้สารอาหารที่ดีที่สุดด้วยสำหรับ
ใช่ แต่ก็งงนะแม่บางคนไม่เป็น แต่จอยนี่คือแบบ
อืมสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mama Ma Talk นะคะรายการที่จะมาบอกเล่าประสบการณ์การเลี้ยงลูกของคุณแม่แต่ละคนกันค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะเดินทางมาถึง อี พี ที่ห้าแล้วแขกคนพิเศษของเราในวันนี้นะคะคุณจอยจีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ จอยจี้เลิฟเบอรี่ค่ะ ตอนนี้กำลังทำเพจแม่และเด็กเป็นจอยจี้เลิฟเบบี้ค่ะ แล้วก็มีลูกแล้วหนึ่งคนค่ะ
เดี๋ยวขอสอบถามในส่วนของเพจนิดนึงค่ะของเพจของคุณจอยจี้นี่เป็นเพจยังไงล่ะคะเกี่ยวบอกเล่าเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
อ๋อ ของจอยอ่ะจอยจะเป็นเพจจอยจี้เลิฟเบอรี่ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเพจ beauty เพราะเราด้วยความแบบเป็นผู้หญิงเนอะก็จะชอบของสวยๆ งามๆ ก็จะเป็นแบบรีวิว beauty product เช่นแบบ makeup skincare แล้วก็แชร์เรื่องไลฟ์สไตล์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม มีแชร์เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ที่มีลูก จอยก็เลยทำแบบเหมือนว่าทำช่องแยกมาเป็นจอยจี้เลิฟเบืบี้เพราะว่าอยากจะแชร์
อ ม
product เกี่ยวกับแม่และเด็กให้แบบคนได้รู้จักด้วยเหมือนด้วยความที่เราอ่ะเป็นคนชอบทำคอนเทนต์อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าการที่ได้แชร์อะไรที่มีประโยชน์อ่ะเราก็ชอบชอบทำค่ะ
อืมแล้วตอนนี้คุณจอยจี้มีลูกหนึ่งคนใช่ไหมคะน้องอายุกี่ขวบคะ
หนึ่งคนค่ะเลี้ยงน้องได้หนึ่งขวบหนึ่งเดือนแล้วใช่ตอนนี้
อ๋อ แล้ว ก่อนหน้านั้นนะคะก่อนที่จะตั้งครรภ์นะคะมีการวางแผนยังไงบ้างคะ
โอ้จริงๆเอาถ้าเกิดแบบคร่าวๆเลยนะจอยอะวางแผนไว้ว่าจอยอยากมีลูกประมาณช่วงอายุสามสิบเพราะว่า
อืม
ก่อนหน้านี้เราก็จะอยากเที่ยวเนาะแบบว่าอายุแบบยี่สิบกว่าๆยี่สิบปลายๆก็ยังอยากเที่ยวแต่ว่าไม่อยากมี late กว่าสามสิบเพราะว่ากลัวเรื่องแบบ
อื ม
เราจะดูแลเลี้ยงเขาไหวไหมเราจะเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบอยากมีสามสิบแล้วสรุปก็คือมีตอนอายุสามเอ็ดค่ะใช่
อืมก็ยังอยู่ในแผนอยู่
ก็คือใช่ยังอยู่ในแผนอยู่ แต่ถามเรื่องถามว่าเรื่องการดูแลอะไรเงี้ยก็มีออกกำลังกายบ้างอืมใช่ตอนนั้นแบบจากคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยก็แบบโอเคไปฟิตเนสกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยตั้งใจว่าจะมีน้องเนี่ยก็มีไปปรึกษาคุณหมอบ้างแบบไปตรวจืสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยความที่คุณหมอบอกว่าโอเคอายุเรายังน้อยนะเรายังแบบ
อ ม
เออลองธรรมชาติดูก่อนก็เลย
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ไม่ได้แบบเหมือนว่าลง detail หรือแบบไปปรึกษาหมออะไรจริงจังก็ธรรมชาติแล้วก็น้องมาเลย <laughs> โชคดีมากค่ะ
อ๋อ แล้วมีการทานอาหารสำหรับบำรุงร่างกายยังไงบ้างคะระหว่างตั้งครรภ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ยเอาจริงๆจอยแบบธรรมชาติมากไม่ได้ไม่ได้บำรุงอะไรจริงจังเลยเพิ่งมาเป็นแบบเป็นแม่แล้วหาข้อมูลอ่ะเลยเพิ่งรู้ว่ามันแบบมันมีอาหารที่ช่วยบำรุงแบบแม่แบบอาหารเสริมหรือแม้กระทั่งแบบควรกินอันนู้นอันนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเดี๋ยวถ้าท้องสองถ้ามีโอกาสก็จะบำรุงตัวเองให้มากขึ้นค่ะ
อ๋อ เห็นคุณจอยบอกว่าคุณจอยมีสองเพจอยากสอบถามในส่วนของจุดเริ่มต้นของแต่ละเพจอะค่ะเกิดขึ้นจากอะไรบ้างคะคุณจอย
อ๋อ เออเริ่มต้นเลยเนาะตั้งแต่แบบเหมือนอ่ะตั้งแต่เรียนเลยละกันคือแบบจอยเรียนจบมาปุ๊บจอยก็มาทำงานประจำได้ประมาณสี่ปีแล้วก็ระหว่างเนี้ยตั้งแต่สมัยเรียนจนถึงทำงานมาเนี่ยจอยอะทำเกี่ยวกับการรีวิวรีวิวนู่นรีวิวนี่ในหมวดของ
อืม
beauty อะมาเรื่อยๆแล้วปรากฏว่าพอทำเนี่ย มันแนวโน้มมันไปได้ดีจอยก็เลยแบบออกจากงานมาแล้วก็เริ่มมาทำเป็นรีวิวเป็นเพจรีวิวแบบจริงจังก็ทำได้สักพักหนึ่งจนพอน้องแบบเหมือนว่าจอยตั้งท้องอย่างเงี้ยก็เลยเกิดมาเป็นอีกเพจหนึ่งเป็นเพจของแม่และเด็กค่ะใช่
อืมอย่างเพจของแม่และเด็กเนี้ยค่ะคุณจอยรีวิวประมาณไหนบ้างคะ
จริงๆก็คือเอาหลักๆที่จอยทำเลยนะเหมือนกับว่าการรีวิวเนี่ยจอยจะเป็นคนที่ชอบใช้นู่นใช้นี่แล้วก็มาแชร์ในหมวดของ beauty เนี่ยก็เริ่มมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วว่าเออจอยชอบแต่งหน้าจอยชอบใช้สกินแคร์แล้วก็เอามาแชร์ให้คนอื่นได้รู้บ้างเพราะว่าจอยก็ชอบอ่านรีวิวดูรีวิวเยอะเนาะ พอมาทำในเพจของแม่และเด็กอ่ะจอยก็มีโอกาสได้ ลองของมาเยอะอย่างเงี้ยจอยก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็จะได้แชร์ให้แม่ๆพ่อๆรู้ว่าแบบเออการใช้ของใช้และเด็กเนี่ยมันมีอะไร work ไม่ work อะไรเงี้ยก็คือ
อื ม
ทำในหมวดเดียวกันเลยแค่เปลี่ยน category เสริมขึ้นมาใช่
ก็จะเป็นในส่วนของแม่และเด็กด้วยแล้วก็ยังคงทำ
อืม
Beauty Blogger อยู่ด้วยทำคู่กันเลย
ใช่ยังทำควบคู่กันไปเลยใช่ค่ะ
ค่ะแล้วอันนี้เดี๋ยวขอรบกวนถามในส่วนของสไตล์การเลี้ยงลูกนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ของคุณจอยอะค่ะมีสไตล์การเลี้ยงลูกยังไงบ้างเพราะว่าเห็นน้องโตประมาณขวบกว่าๆแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ โอ้โหเรื่องสไตล์การเลี้ยงลูกเหรอจะขอเรียกตัวเองว่าเป็นแบบแม่ยืดหยุ่นได้ไหมเพราะว่าเหมือนก็เป็นคนที่อ่านข้อมูลมาเยอะดูทฤษฎีมาเยอะแต่ว่ารู้สึกว่าไม่อยาก force ลูก
อืม
จนเกินไปไม่อยากให้มันมีกฎระเบียบแบบ แบบแข็งเกินนะเพราะจอยก็เห็น
มา อ๋อ
คือคือก็หาข้อมูลเยอะเนาะเราก็เห็นแม่หลายๆมันมันมีแม่หลายแบบเช่น เออชอบแบบกฎ ระเบียบแบบเป๊ะๆเออทุกอย่างต้องแบบเออตามระเบียบตามหมอสั่งอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
แต่มันก็ขึ้นกับบริบทของแต่ละบ้านด้วยแต่สำหรับจอยจอยรู้สึกว่าจอยอยาก อยาก flexible อยากให้ดูตามว่าเขาเป็นยังไงแล้วเราก็เอาทฤษฎีหรือว่าความรู้กฎอะไรอย่างเงี้ยมาปรับใช้กับเขาให้มันแบบเหมาะสมกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็คือว่าไม่ได้
อืม
fix มาก
ใช่แต่ว่า
แต่ว่าก็ไม่ได้ปล่อยซะทีเดียว
แต่ว่าแต่ว่าข้อเสียของการอย่างเงี้ยพอจอยลองไปเทียบกับแม่ที่เขาแบบเออ fix แบบเป็นระเบียบเนี้ยอะเรื่องการกินนมการนอนแม่บางคนเขาอาจจะได้แบบฝึกลูกจนเป็นแบบนิสัยแล้วนั่งกินข้าวเรียบร้อยอะไรเงี้ยหรือว่านอนเป็นเวลาแต่สำหรับน้องเจนีนบางทีแบบเขาจะมีความยืดหยุ่นนอนเร็วบ้างนอนช้าบ้างนมอาจจะไม่ได้ตรงเวลามากแต่ว่าเราก็อาจจะดูไว้ว่าโอเคถึงนมไม่ตรงเวลาแต่ปริมาณต้องให้ได้ภายในหนึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม อืม ก็คือยังไงก็สารอาหารครบถ้วนแต่อาจจะไม่ได้
ใช
fix เป็นเว่ลาตามแบบแผนใช่ไหมคะ
ใช่เลยบอกว่ามันจริงๆมันตามบริบทเนาะแม่บางคนเขาอาจจะเลี้ยงคนเดียวเหนื่อยถ้าการทำเป็นแบบระเบียบชีวิตเขาจะง่ายขึ้นเขาจะจัดการอะไรง่ายขึ้นแต่ของจอยอ่ะมีคนช่วยเลี้ยงมีแบบ
อืม
มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะ flexible หน่อย ก็เราก็ไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนเพราะเรามีคนช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนมีลูกกับหลังมีลูกเนี้ยค่ะคุณจอยชีวิตของคุณจอยอะค่ะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมคะ
อืมก็เปลี่ยนเยอะมากเพราะว่าตอนเนี้ย
อืม
main priority ของจอยอ่ะมันจะเปลี่ยนจากการทำงานมาเป็นลูกคือเมื่อก่อนยังเคยคิดนะว่าแบบว่าเออทำงานเราทำมาจุดนี้โอเคหรือยังพอหรือยังพอมีลูกปุ๊บมีเป้าหมายในชีวิตเลย
อื
ว่าแบบ
ม
โอเคสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยเราอยากทำเพื่อเขาใช่
แล้วอย่างนี้ การมีลูกเนี้ยค่ะกับการทำเพจไปพร้อมๆกันเนี้ยค่ะมีผลอะไรบ้างไหมคะหรือว่าก็สามารถแบ่งเวลาได้ปกติ
จริงๆต้องบอกว่าด้วยความที่จอยมีคนช่วยเยอะเลยโชคดีที่จอยยังทำควบคู่ไปได้แล้วไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบ มันทับซ้อนกันหรือว่ามันเหนื่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะมีการแบ่งเวลามาให้ลูกมากขึ้นอะไรที่เราเคยแบบเหมือนชิลๆเมื่อก่อนเราก็อาจจะแบบตัดออกไปบ้างแล้วก็มาโฟกัสที่ลูกแล้วงานเราก็ทำแบบควบคู่ไปด้วย
อืม อยากถามคุณจอยในส่วนของการทำงานประจำกับการรีวิวสินค้าค่ะมีความแตกต่างกันมากไหมคะ
จอยว่าการทำงานประจำเป็นการทำงานเพื่อคนอื่น แต่ว่าการทำงานของตัวเองเนี่ยมันเป็นการทำเพื่อตัวเอง แต่ว่าระดับความแบบกดดันกับความรับผิดชอบก็จะต่างกัน การทำงานให้คนอื่นเนี่ยมันก็อาจจะแบบโอเคเราทำตามคำสั่งเนอะเรามีมีเป้าหมายมีอะไรแล้ว มีคำสั่งมาให้เราทำโอเคมันอาจจะแบบ ก็แค่แค่ทำแต่ว่าการที่ทำงานของตัวเองมันจะแบบ วันนี้ทำอะไรดีคือต้องเป็นคนที่แบบขุดตัวเองขึ้นมาทำงานอ่ะมันจะไม่มีคำสั่งเราก็คือต้องทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงเราคิดอะไรได้เราก็ต้องทำเลยไม่มีวันหยุดคำว่าเสาร์อาทิตย์พักงานไม่ต้องคิดเรื่องงานเนี่ยไม่มีคืออันเนี้ยคิดงานตลอดเวลาอืม
อื ม ก็ต้องคอยคิดคอนเทนต์คิดงานอะไรที่มาใหม่
ใช่
คุณจอยก็ต้อง
แต่เราจัดสรรเวลาได
เร็ว อ้ืม
ใช่ ก็มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันเนาะอืม
การทำรีวิวไปด้วยเลี้ยงน้องไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคุณจอยอะค่ะมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างคะ
อ๋อจอยพูดถึงข้อดีก่อนแล้วกันเนอะข้อดีก็คือ การที่จอยได้เลี้ยงน้องไปด้วยแล้วทำรีวิวไปด้วยอะจอยได้คอนเทนต์ที่ค่อนข้างหลากหลายขึ้นเพราะด้วยความที่เราอยู่กับน้องตลอดเวลาเงี้ยอะเมื่อก่อนจะทำเป็น beauty เนอะตอนนี้ก็เลยขยับขยายมาทำเป็นคอนเทนต์ของแม่และเด็กมากขึ้นพอเราเลี้ยงน้องไปด้วยเนี่ยเราก็ได้ทำคอนเทนต์ไปด้วยคือเหมือนเหมือนมันก็แบบส่งเสริมกันใช่แต่ข้อเสียเนี่ย ถ้าหลักๆที่จอยเห็นอะก็คือเหมือนกับว่าเราจะจัดการเวลาแอบยากขึ้นอีกนิดนึงเพราะว่ายังไงเราต้องแบ่งเวลาให้ลูกก่อนแบบถ้ากำลังทำงานเงี้ยลูกร้องอ้าวจะทำไงปล่อยลูกร้องเงี้ยก็ไม่ได้เราก็อาจจะต้องแบบพักงานแล้วก็แบบไปดูลูกก่อนมันก็อาจจะแบบมีความยากขึ้นมานิดนึงแต่ก็ยังโอเคอยู่กับอีกอย่างหนึ่งก็คือปกติจอยรีวิวสาย
อืม อืม
beauty ใช่ไหมจอยจะลอง product อะไรเยอะมากเลยเพราะว่าจอยได้แบบเหมือนออกไปไปงานไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยแต่พอเลี้ยงลูกอะอยู่บ้านไม่แต่งหน้าใช้ของเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ทำให้เราแบบไม่ได้ลองอะไรมากขึ้น
อื ม การวางแผนน้องคนที่สองนิดนึงค่ะเห็นคุณจอยบอกว่ามีการวางแผนน้องคนที่สองอันนี้คุณจอยจี้แบบมีการวางแผนเตรียมตัวเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
ค่ะ อืมคนที่สองจริงๆจอยตั้งใจว่าอยากให้น้องเขาคนแรกอะอายุครบขวบก่อนแล้วเราค่อยเริ่มโอเคเริ่มมีอีกคนนึงเพราะว่าน้องเขาจะได้ห่างกันสองปีเรื่องการวางแผนเนี่ยก็คืออยากจะปล่อยธรรมชาติเหมือนกับคนแรกเนี่ยแหละแต่ว่าตั้งใจว่าจะบำรุงตัวเองให้มากขึ้นเรื่องออกกำลังกายอาจจะยากนิดหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเลี้ยงลูกอย่างเดียวแต่ว่าเรื่องกับอาหารการกินเนี่ยก็อาจจะแบบโฟกัสขึ้นเน้นการบำรุงที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอาจจะไปในส่วนของโฟกัสเรื่องอาหาร
ใช่อาหารการกินอาหารเสริมอะไรอย่างงี้ใช่
การดูแลตัวเอง อืม แล้วอย่างน้องคนแรกเนี่ยค่ะอยากสอบถามในเรื่องของการวางแผนอนาคตให้น้องเพราะว่าอย่างคุณแม่บางคนอย่างเงี้ยค่ะถ้าน้องโตขึ้นแล้ว
อืม
เข้าอนุบาลจะให้น้องเรียนที่ไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะของคุณจอยจี้มีการวางแผนบ้างหรือยังคะ
ยากมากเลยค่ะสำหรับการวางแผนเพราะเราแบบใหม่มากอันนี้ก็เป็นแบบเหมือนข้อมูลที่ต้องทำการบ้านอีกเยอะมากเลยเกี่ยวกับแบบโรงเรียนที่ลูกจะเข้าเนอะอนาคตถ้าอนาคตอันใกล้ก็คือโรงเรียนของจอยอ่ะจอยก็จะวางแผนว่าโอเค เราอยากให้ลูกได้ภาษานะเราอยากได้ลูกโรงเรียนที่เขาเน้นวิชาการกึ่งกึ่งภาษาไม่อยากให้แบบ วิชาการจ๋าจนแบบโหลูกแบบเคร่งเรียนก็ไม่ไหวหรือว่าแบบเล่นไปจนแบบกลับเข้ามาสู้คนอื่นไม่ได้ก็ไม่ไหวแล้วก็อีกอย่างก็คืออยากได้โรงเรียนที่ใกล้บ้าน
อืม อื
ใช่เพราะว่าลองปรึกษาหลายๆแม่เราเขาก็รู้สึกว่าแบบถ้าโรงเรียนอะและยิ่งลูกเล็กอะใกล้บ้านน่าจะดีกว่าใช่
ม ก็คือหนึ่งสะดวกสำหรับคุณแม่ด้วย
ใช่
สองก็สะดวกสำหรับลูกด้วยน้องจะได้ไม่ต้องตื่นเช้าเพื่อไปโรงเรียนใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าน้องตื่นเช้ามากก็งอแงเหมือนกัน
อืม ใช่ อืม
เห็นคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนถ้าลูกแบบกำลังเล็กๆเงี้ยค่ะการตื่นเช้ามันจะเป็นเรื่องยากสำหรับน้อง
ใช่ลำบากแล้วอย่างถ้าเกิดว่าเราไปรับลูกไม่ได้เงี้ยการแบบไหว้วานคนอื่นถ้ามันใกล้บ้านมันโอเคไงไม่ใช่แบบโอ้โหขับรถเป็นชั่วโมงไปรับลูกไม่ไหวอืม
สมมุติถ้าเกิดวันนี้ค่ะคุณจอยจี้ไม่ได้ทำงานในส่วนของ Beauty Blogger อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณจอยจี้มองภาพตัวเองตอนที่ทำงานกับตอนมีลูกไว้เป็นไงบ้างคะ
หมายถึงตอนทำงานประจำเนอะแบบทำงานประจำไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยจอยว่าจอยคงแบบใช้เวลาให้แบบคุ้มค่ามากๆอย่างทำงานเสร็จจะรีบทำงานแล้วรีบกลับบ้านมากลับบ้านมาเนี่ยก็คือจะอยู่กับลูกให้มากที่สุดเสาร์อาทิตย์จะพาลูกไปเที่ยวจะใช้เวลากับเขาให้คุ้มค่าที่สุดเลยค่ะ
ใช่ใช่ อืม แล้วคุณจอยคิดว่าในการวางแผนชีวิตอย่างเงี้ยค่ะจะต้องเป็นระบบมากขึ้นไหมคะแบบอาจจะ
ใช
fix มาก่ขึ้น
อาจจะ fix อาจจะไม่ยืดหยุ่นเหมือนตอนนี้เพราะว่าเหมือนว่าถ้าเราแบบ fix เขามากขึ้นอะไรเงี้ยมันพอมันเป็นระเบียบมันมันจัดการการจัดการอะไรมันจะง่ายขึ้นใช่
อื ม คุณจอยจี้มีอ่าอาการแพ้ท้องบ้างไหมคะหรือว่าเป็นยังไงบ้างคะ
อืม หุยอันนี้อยากเล่ามากเลยเพราะว่า จอยไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบคนอื่นเขาแบบแพ้มากน้อยขนาดไหนแต่จอยอะตอนที่ท้องไตรมาสแรกอะจอยจะมีอาการแบบท้องอืด กับ
อืม
มีอาเจียนเอ้ยที่เห็นในละครอะที่เขาเห็นแบบอ้วกอ้วกอะไรเงี้ยจริง
อืม
มันคือมันคือเรื่องจริงแต่ว่าอาจจะมีบางคนที่ไม่เป็นโอ้โหแม่ที่ไม่แพ้ท้องนี่คือแบบโชคดีมากโชคดีมากๆแต่ของจอยอะมันจะเป็นอาการที่ว่าเราจะหิวพอหิวเราไม่ได้กินมันจะรู้สึกคลื่นไส้
ชอบมาก อ
ใช่มันเป็นแบบความรู้สึกที่แปลกมากแต่ว่าของจอยเป็นแค่ไตรมาสไตรมาสเดียวเคยเห็นแม่แม่
ืม
ที่เป็นเพื่อนบางคนเหมือนกันก็คือแบบเป็นไปตลอดจนท้องแบบจนคลอดอะอย่างนั้นขนาดต้องฉีดยาเพื่อให้แบบ แบบระงับแพ้ท้องอะไรอย่างเงี้ยด้วยซ้ำเออ
ให้หยุด อื ม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะช่วงที่ท้องไม่สามารถ เทคยาบางอย่างได้อย่างจอยอะหุยป่วยฉ่ำมากจอยตอนนั้นเป็นแบบไข้หวัดธรรมดาเป็นไข้หวัดใหญ่ด้วย
อ๋อ อืม
โควิดก็เป็นโอ้โหลูกได้ภูมิฉ่ำมากแต่ว่าลูกไม่เป็นอะไรนะ
อืม
แต่อันเนี้ยความความลำบากของแม่ท้องอย่างหนึ่งก็คือ ยูจะเทคยาบางอย่างไม่ได้ยูจะกินได้แค่พาราหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแค่ยาบางอย่างที่หมอให้จริงๆอย่ากินยาซีซัวนะคุณแม่แบบช่วงในท้องอะเพราะบางทีมันอาจจะเอฟเฟกต์ถึงลูกได้อืมก็จะกิน
อืม อืม
กินยาได้แค่บางอย่างรู้สึกทรมานแบบร่างกายเราต้องฮิวเองต้องหายเองช่วงท้องถ้าเป็นหวัดไม่สบายคือทรมานมาก
อื
กับอีกอย่างหนึ่งตอนที่คลอดออกมาแล้ว
ม
ช่วงให้นมอ่ะหกเดือนแรกอ่ะจอยป่วยฉ่ำมากจากเป็นคนที่แข็งแรงไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยโอ้โหเป็นแบบสิบปีไม่เข้าโรงพยาบาลไม่เคย
อืม
admit เข้าเดือนเว้นเดือนเลยจ้าแล้วก็รู้สึกว่าอุ้ยทำไมมันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายฉันแต่ว่าพอเราเริ่มลดรอบปั๊มน้องเริ่มแบบกินข้าวได้อะไรเงี้ย หาย เลยรู้ว่าแบบอ๋อการปั๊มนมอ่ะมันแบบมันก็ดึงสารอาหารหลายๆอย่างไปให้ลูกใช่แต่ถามว่ารู้อย่างนี้แล้วเราจะหยุดปั๊มไม่หยุด
อ๋อ จากร่างกายเราไปให้ลูก
<laughs> ก็ไม่หยุดอยู่ดีเราก็ต้องปั๊มนมให้ลูกอยู่ดี
เพื่อให้ลูกได้สารอาหารที่ดีที่สุดด้วยสำหรับ
ใช่ แต่ก็งงนะแม่บางคนไม่เป็นแต่จอยนี่คือแบบป่วยฉ่ำมากเป็นงูสวัสด์ด้วย
อืม
งูสวัสด์คืออาการที่เหมือนกับว่าเราภูมิตกแล้วมันอาการมันจะออกมาเลยทำให้รู้ว่าโอ้โหมันแบบมันไม่ไหวจริงเพราะว่าการเลี้ยงลูกมันคือการอดนอนมันคือการแบบต้องตื่นมาปั๊มนมให้นมทุกๆสามชั่วโมงอะไรเงี้ยทำไมไม่มีคนบอกฉันว่าฉันจะต้องเจออะไรแบบนี้คือแม่ทุกคนจะทักแค่ว่านอนตุนไว้นะคะคุณแม่อะไรเงี้ยแต่ไม่ไม่เคยบอกเลยว่าจะต้องมาเจออะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราแบบเต็มใจจะทำแล้วเราก็ happy ที่จะทำมากอืม
อืม ก็เป็นความรู้ใหม่ๆนะคะสำหรับคุณแม่ทุกคนนะคะ
ใช่
เตรียมความพร้อมก่อนการตั้งครรภ์ด้วย
แต่บางคนอาจจะไม่เป็นเออเพื่อนจอยบางคนก็ไม่เป็นแบบก็เลี้ยงลูก happy มีความสุขอืม
อืม อ่าคุณจอยจี้มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณแม่ที่กำลังจะมีน้องหรือเตรียมความพร้อมในการมีน้องบ้างไหมคะ
อ๋ออย่างแรกต้องบอกเลยว่าเลี้ยงลูกมันใจฟูมากมันมันเหนื่อยมันเหนื่อยมากจริงๆแต่ว่ามันใจฟูมากจะบอกว่าคนเป็นแม่เป็นคนที่เสียสละมากๆแล้วก็เป็นคนที่เก่งแบบเก่งมากๆเลยอยากเป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกคนเลยว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมาก แล้วเราก็ต้องแบบผ่านไปให้ได้
อยากให้คุณจอยจี้ฝากช่องทางการติดตามนิดนึงค่ะ
ค่ะถ้าช่องทาง Beauty นะคะก็เป็น จอยจี้ Loveberry ค่ะจะมีทาง X มี TikTok Facebook YouTube มีคือคือมีทุกช่องทางเลยค่ะ Instagram อะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ช่องทางของเป็น Baby เนี่ยก็จะเป็น จอยจี้ Love Baby ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณคุณจอยจี้มากๆนะคะที่มาช่วยแชร์ประสบการณ์
ขอบคุณค่ะ
การเลี้ยงลูกให้คุณแม่ทุกคนได้ความรู้กันไปอย่างมากมายเลยทีเดียวสำหรับ อี พี ถัดไปนะคะ แขกสุดพิเศษจะเป็นใครอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย